ประการที่หนึ่งเพราะการอธิษฐานเป็นการที่เราจะใกล้ชิดและสนิทสนมกับพระเจ้า ในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อที่ สี่ พระเยซูได้กล่าวไว้ว่าจงติดสนิทอยู่กับเรา แล้วเราจะเกิดผลมาก ประการที่สองเพราะการอธิษฐานเป็นการที่เราจะพึ่งพาในพระเจ้า และยอมรับในสิทธิอำนาจของพระเจ้า ในฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ หก พระคำพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าให้เราอธิษฐานทูลขอพระเจ้าในทุกสิ่งด้วยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี ประการที่สามเพราะการอธิษฐานเป็นการที่เราจะร่วมมือกับพระเจ้า หรือการเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า ที่จะนำแผ่นดินของพระเจ้าสู่โลกนี้ ในมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สิบ พระเยซูได้สอนว่าให้เราที่จะอธิษฐานขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้ ประการที่สี่เพราะการอธิษฐานเป็นอาวุธที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา ที่จะต่อต้านและทำลายกิจการงานของมาร ในสองโครินธ์บทที่ สิบ ข้อที่ สี่ กล่าวไว้ว่า เพราะว่าอาวุธของเราไม่ใช่ตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป แต่เป็นฤทธานุภาพที่มาจากพระเจ้า